เอาขนุนเนี่ยไปขายร้านส้มตำนะแต่แม่ค้าเนี่ยนะเป็นคุณป้าวัย53บอกว่าขนุนมันเน่า
อืม
กินไม่ได้เอามาขายทำไมนะฮะอันนี้ก็โกรธสิครับก็ฉุนนะฮะปั่นจักรยานกลับบ้านไปเอามีดสปาร์ต้ามาฟันป้า
โอ้โฮ
นี่ป้าก็ไม่ยอมฮะก็ฟันกันไปฟันกันมาบาดเจ็บทั้งคู่ครับ นี่นะฮะ ตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทนะมีผู้ได้รับบาดเจ็บเกิดที่หน้าร้านส้มตำตำบลท่าวาสุกีอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจกู้ภัยไปตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือ พบผู้บาดเจ็บ2รายครับนายบุญมีสายสมบัติอายุ
อ๋อ
53ถูกมีดสปาร์ต้าฟันที่แขนขวาจนเวอะนางนะฮะเป็นนางบุญมีนะ
ค่ะ ค่ะ
นางบุญมีสายสมบัติส่วนคนนี้นะฮะรูปหล่อเนี่ยนะครับนายไพบูลย์สอนบุตร
แล้วบอกว่า
อายุ57ปีฮะ ถูกฟันเข้าที่แขนซ้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ช่วยกันห้ามนะก็นำตัวทั้งคู่ให้กู้ภัยส่งโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวค่อยมาเท้าความกันนะฮะสอบสวนทวนความนางบุญมีเป็นเจ้าของร้านส้มตำครับส่วนนายไพบูลย์นั้น
ค่ะ อา
บอกว่า ตอนเกิดเหตุนางบุญมีนั่งเล่นอยู่กับนางรุ่งซึ่งเป็นเพื่อนที่หน้าร้านขายส้มตำ
เขาไปขายกี่ลูกอ่ะ
จากนั้นนายไพบูลย์นะครับได้ปั่นจักรยานเอาขนุนมาขายให้กับนางรุ่งแต่นางรุ่งบอกว่าไม่เอาเพราะขนุนมันเน่า
ลูกนี้นะ เน่าไหม
เน่าสิฮะ
อะฮะ
ขนุนมันก็มีหลายพันเหมือนกันนะ
อะฮะ
ขนุนอาจจะอย่างนี้คงจะเน่าอะนะหลังจากนั้นนางบุญมีคนเจ็บก็พูดย้ำกับนายไพบูลย์ว่าขนุนเน่าเอามาขายทำไมมันกินไม่ได้ก็เกิดการโต้เถียงกันสิครับทีนี้
อืม อา
คือไม่ได้ขายให้บุญมีนะจะขายให้รุ่งแต่ไพบูลย์เนี่ยบอกว่าบุญมีเนี่ยมายุ่งทำไม
อือฮึ อา
นะ ไพบูลย์ไม่พอใจฮะก็เลยทิ้งขนุนไว้บริเวณหน้าร้านส้มตำนั่นแหละฮะแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้านด้วยความโกรธนะครับนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันมาแล้วนะครับหลายครั้งก็เลยไปเอามีดสปาร์ต้าที่บ้านนะครับแล้วกลับมาหานางบุญมีจากนั้นฟันเข้าที่แขนขวาจนเวอะนี่แหละครับ
ค่ะ
บุญมีก็คว้ามีดที่ร้านส้มตำสิครับจะรอทำไมฮะก็มีมีดเยอะเนี่ยฮะ
อื้อฮือ
นะ วันสวนกลับทันทีครับไพบูลย์เจอเข้าที่แขนซ้ายนะครับหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ชุลมุนก็พยายามจะเข้าไปห้ามทั้งสองคนนี้ออกจากกันนะฮะนี่นักสู้ทั้งคู่นะครับ
อ๋อสาเหตุเกิดจากขนุนเหรอ เขาไปขายกี่ลูกอ่ะ
ค่ะ
ไปฟังจากปากคำทั้งสองคนเลยฮะ
เมา
อ๋อ
รู้ว่ามันเน่ามันเน่าที่ไหนเนี่ย
ใครฟันครับ
มันคนอยู่ข้างๆนั่นแหละเขามาขายคือขาย ขนุนเน่าๆให้รู้ว่าขายยังไงขนุนเน่า
อ๋อ
นี่
เราพูด
มันไม่เน่ามันก็เน่าแล้วจังหวะสักพักหนึ่งหนูก็นั่งคุยกับป้า มันมาฟันข้างหลังหนู
เหรอเขาเอาขนุนมาขายเหรอ
เอาขนุนไม่ขายแต่มันเน่าแล้ว
อ๋อพี่บอกว่าเน่าเหรอ
มันเน่า
เนี่ย
ขนุนเขาให้ผมมาอีกทีผมก็เอาไปให้เขาอีกทีครับ
แล้วเราเคยมีเรื่องกันมาก่อนป่ะ
ครั้งหนึ่งเขาไล่แทงผมมาทีครับ
อ๋อเคยมีเรื่องกันมาก่อนนะ
ครับผมแต่ผมก็หนีมาตลอดผมก็ ไม่เอาเรื่องเอาราวเขา
เอานะอะไรไปขายเขา
นี่
แต่ครั้งนี้
ไพบูลย์ก็
กลับบ้านไปเอาสปาร์ต้ามาฟัน
แค้นก็คงมีเรื่องกันมาก่อนอ่ะ ขนุนเน่านี่ไพบูลย์คงคิดว่าแหมมันไม่ได้เน่าทั้งลูกมามีบางส่วนที่ไม่เน่าก็ได้ <laughs> แต่ความที่เคยมีแผลกันมาก่อน
เออ
นะแผลในใจนะครับอ่ะหมอก็ให้ทั้งสองคนนอนรักษาตัวก่อนส่วนตำรวจก็รอไปก่อนนะครับรอรักษาหายแล้วค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเอาคดีอะไรกันบ้างทั้งสองคนนี้ฮะ
ค่ะ มันก็เป็นคดีวิวาทเหรอเนาะ